สวัสดีครับนะครับ วันนี้พบกับช่องอีแดงล้อหมุนนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมารีวิวพวกเกี่ยวกับสปอตไลท์นะครับ ที่ติดรถมอเตอร์ไซค์นะครับ ทุกคนก็ ถามกันมาว่าติดสปอตไลท์ยังไงนะครับ ติดต่อตรงหรือต่อยังไงนะครับ ดูนะครับ นี่คันนี้ สปอตไลท์ตัวนี้นะครับ ผมมีบาร์นะครับ ใช้บาร์ยึดกับตะแกรงหน้ารถนะครับ นี่ครับ แน่นครับ เวลาตกหลุมเนี่ยก็ไม่เป็นไรนะครับ นี่ครับ ไม่รู้ว่าคนที่ดูอยู่จะชอบหรือเปล่านะครับ แต่สำหรับผมแล้วผมว่ามันโอเคดีนะครับ ต่อตรงนะครับ ต่อตรงกันนะ แต่เวลาต่อไฟเนี่ยต้องต่อข้างใน ใส่สวิตช์กุญแจข้างในเนี่ยครับ อันนี้ผมไม่ได้ต่อเองให้ช่างต่อให้ เดินสายไฟให้นะครับ แต่พวกไฟพวกอันนี้ ผมเป็นคนทำเองครับ นี่ครับ ถ้าใครสนใจเอาไปเป็นแบบอย่างได้นะครับ หรือใคร จะทำสวยกว่านี้ก็ได้นะครับ นี่ครับ สายทัวริ่งเลยนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ เดี๋ยวจะเปิดไฟให้ดูนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ ก็สว่างนะครับ แล้วสวิตช์ปิดเปิดนะครับ ผมก็จะแยกไว้ตรงที่คอ ตรงนี้นะครับ ต้องแยกครับ นี่ครับปิดเปิด มีไฟกระพริบด้วยครับ มีกระพริบด้วย มี3 step นะครับ ไฟข้างบนตัวบนนะครับ อันนี้ผมสั่งใน Lazada นะครับ ประมาณตัวนี้ ที่ผมสั่งก็ ประมาณ300กว่าบาทนะครับ ไอตัวข้างล่างเนี้ย ตัวนี้จะแยงตานิดนึงนะครับ แต่ว่าสว่างผมเลยไว้ข้างล่าง เวลาขี่ก็ไม่แยงตา นะครับ พวกไฟพวกอะไร ติดหมดนะครับ ธรรมดาครับ เดิมๆ เป็นไฟขอทางด้วยครับ มีหลาย step มี3 step มี3 step นะครับ นี่ กลับมาเดิมได้ครับ มี3 step นี่ step ที่1 step ที่2ก็จะเป็น ระดับไฟว่าจะสว่างมากสว่างน้อยนี่ครับเดี๋ยวสว่างน้อยครับ สว่างน้อย สว่างน้อย ก็ไม่แตกต่างเท่าไหร่นะครับ ดู step ที่3ครับ เวลาเรากดแล้วปิดเปิดปิดเปิดมันก็จะ ไฟมันก็จะมาเองครับนี่ครับ นี่ครับ ยังไงก็ กดติดตามด้วยนะครับเดี๋ยวรอชมกันใหม่ในคลิปหน้านะครับเผื่อมีอะไรมาใหม่นะครับเดี๋ยวให้โควิดหายก่อนเดี๋ยวออกไปเที่ยวกันครับ สวัสดีครับ